แล้วมันจะดีกับเราได้ไงเดี๋ยวเรามาสู้เรา
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นความไม่ซื่อที่ได้ทำอกุศลธรรมอันยิ่งใหญ่ในการทำร้ายประชาชน
ใช่ นั่นแหละ ยิ่งทำมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแย่เท่านั้นแหละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับท่านอาจารย์ไพศาล
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ได้เลิกนะครับ
ครับโคราชครับ
ผมโทรจากโคราชนะครับท่านครับ
ครับ ครับ
ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ดีทั้งหลายนะครับที่จะ ช่วยกันแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองนะครับท่านครับ ผมขอแสดงความเห็นอย่างนี้นะครับว่าในครั้งที่ท่านนายกอดีตท่านนายกทักษิณท่าน
ครับ
ท่านเป็นนายก แรกๆครับท่านบอกว่าท่านจะเปรียบเสมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วครับคือความหมายก็คือคงผมตีความหมายว่า คือว่าท่านมีความรู้เท่านี้ท่านจบแล้วเท่านี้แต่ท่านก็ไม่ได้มารับ ได้มารับใช้ประชาชนนะครับท่านก็มีปัญหาหรือมีอะไรท่านก็จะรับฟังประชาชนหรือรับฟัง ผู้ที่เขามี จะเติมเต็มให้ท่านนะครับท่านก็ทำได้หรือเปล่าผมขอท่านถามท่านดูครับผมจำไม่ผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
จะมีอยู่ในข่าวที่ท่านได้ ได้สมัยก่อนที่ท่านได้รับ เรื่องคำพูดอย่างนี้ครับอีกอีกครั้งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเจ้าแผ่นดินมันตรัสว่า ตอนที่ท่าน เป็นวันเกิดของพระองค์ครับที่ท่านพูดท่านตรัสบอกว่า ท่านจะลอยอย่าให้อย่าให้ผู้ที่อย่าอย่าลอยนะครับอย่าหลงลืมตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพระมารดาของพระองค์ทรงลอยอยู่ข้างบนพระองค์ ท่านยังดูดูแล ลูกหลานท่านอยู่อะไรแต่ผมจะแปลว่าอย่างนั้นนะครับมีครั้งหนึ่งที่พระองค์ตรัสนะครับ
ครับ
ในในวันที่พระองค์วันที่พระองค์ได้ตรัสมาครั้งหนึ่งครับ ผมก็อยากจะ เล่าความรู้สึกให้ฟังว่านะครับ ท่านนะครับผู้บริหารประเทศเนี่ย ท่านก็จะต้องไม่มีความโลภความโกรธความหลงอะไรมากจนเกินไปนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ไพศาลท่าน เสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังครับคือ
ครับ
การคบคนที่ มีความรู้หรือคบบัณฑิตที่เขาไม่ เขาไม่เฉลียนะครับ เราก็จะพบกับแสงสว่างเพราะว่าเรามีชาติที่ดีมีศาสนาคำสอนที่ประเสริฐและมีองค์พระมหากษัตริย์ที่จงที่ที่รักประชาชนที่รักประสงค์นิกรของพระองค์พระองค์ก็ทรงมีพระชนมายุถึงขนาดแปดสิบสี่พรรษาพระองค์ก็ยังจะ เรียกว่า ยังไม่เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนพระองค์ก็ทรงจะช่วย ประสบนิกรของพระองค์ทุกๆทั่วหน้านะครับที่จะให้ มีความอยู่เย็นเป็นสุขโดย พวกพวกประสบนิกรทั้งหลายครับก็ประชาชนทั้งหลายก็ จะต้องช่วยท่านด้วยว่าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ ผิดแล้วก็ต้องกลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้ไม่สายไปสำหรับมนุษย์ที่ ประเสริฐนะครับคือริ้วล้อเขาก็ไม่อยากให้ท่านกลับมาหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้ประโยชน์ถ้า
ครับ
ถ้าท่านนายกกลับมานายกทักษิณกลับมาเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้ประโยชน์นะครับ นะครับอย่างหนึ่งตรงนี้ครับเป็นหลักสำคัญมาก ผมว่า คนดีชอบแก้ไขครับ แต่คนที่เขาบอกว่าคนจันไรชอบแก้ตัว จริงๆแล้วก็ แก้ตัวก็คือทำด้วยความดีที่สิ่งที่ไม่ดีก็แก้ไขได้ครับผมว่าไม่สายสำหรับมนุษย์ทุกคนนะครับก็ให้กำลังใจผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ดีทั้งหลายนะครับทำเพื่อตัวเองทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ธงไทยไตรสามงามสลวยสดสวยสามสีหน้าสยามเรามีชาติศาสนาที่ดีงามสามพระมหากษัตริย์พิวัตรภัย
ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ถือว่าจริงๆในแง่ของ การจะโน้มน้อมทำสิ่งที่ดีก็อยากจะให้ใช้ปัจจุบันธรรมคือ ปัจจุบัน จะเป็นตัวบอกเราว่าเราควรทำอะไร และวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญก็คิดว่า เราน้อมนำสิ่งที่ดีมาปฏิบัติส่วนใครจะดีไม่ดีเป็นเรื่องที่คนคนนั้นเขาต้องแก้ใช่ไหมครับแต่หน้าที่เราคือทำสิ่งที่ดีสร้างกรรมดีให้กับตัวเอง
ใครทำชั่วเขาก็รับผลชั่วเองแหละไม่ต้องไปจัดการก็หรอก
ครับ นะครับสวัสดีครับสายต่อไปครับ
ฮัลโหล
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
วันนี้อาจารย์ทั้งสองค่ะ
ครับ
พูดได้ดีมากเลยนะคะสำหรับอาจารย์ไพศาลนะคะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์ไพศาล อาจารย์คะ
พูดต่อเนื่องจนจบเลยครับ
ค่ะ อยากจะให้อาจารย์ให้เขาดวงตาเห็นธรรมสักทีนะคะ ยังไงก็ช่วยช่วยให้ครอบครัวเขาเนี่ย ช่วยเป็นพลังใจให้เขากลับเนื้อกลับตัวสักหน่อยเถอะอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเห็นประเทศไทยเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วเห็นว่ามีทุกข์มากเลยนะคะสำหรับการที่ว่า เขามาทำตัวอย่างนี้นะคะ
ครับ
และนี่ก็เคยเอ่อลูกก็เคยอยู่ที่โรงเรียนนั้นเหมือนกันแล้วก็เคยเห็นตามที่อาจารย์พูดนะคะว่าเขามีครอบครัวที่มีความสุขเขาเห็นพ่อแม่เขาไปส่งลูกที่โรงเรียนที่ซินโยเหมือนกันนะคะ
อืมเป็นประจักษ์พยานครับ
ค่ะทีนี้ก็ ขอให้พวกเราเนี่ยฮะช่วยกันอย่างน้อยพรุ่งนี้นะคะใส่เสื้อเหลืองแล้วก็นึกถึงแต่คุณความดีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
ครับ
ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องมีเสื้อเหลืองก็ใส่เสื้อเหลืองไป
ครับ
แต่บางท่านนี่เสื้อเหลืองขาดต่อตาขาดตลาดนะอาจารย์ได้เลิก
<laughs> ขาดตลาดครับใช่ครับ
เพราะถ้าไม่มีเสื้อเหลืองและมีน้ำใจภักดีจริงๆแล้วเนี่ยก็ไปเถอะครับ มีคนบอกว่าไงถ้าไม่มีเสื้อเหลืองนะให้เขียนไว้เลยว่าเสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง <laughs> เพื่อเพื่อบาง
<laughs> พี่น้องประชาชน
เพื่อเพื่อบอกเป็นการตั้งจิตว่าเราอยากจะมาร่วมจริง
ครับ เพราะมันมีบางจุดเนี่ยมีคนบอกว่าอย่าเอาเสื้อเหลืองมาขาย
ๆครับอืม
เนี่ยมันมีอย่างนั้นอยู่
ครับ
แต่ว่ามันสกัดไม่ได้หรอกครับ
ครับคือมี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 ธรรมชาติของที่ท่านบอกว่ามีธรรมชาติของวิญญาณธาตุบางคน
ครับ
ที่ไม่ได้ฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีเขาก็จะทำในสิ่งที่เขา
เขาก็จะทำแบบนั้นแหละแต่ที่สุดไม่มีใคร
ไม่ควรทำ ครับ
<coughs> คนเรานี่มีน้ำใจไปในทางดีหรือไปในทางชั่ว
ครับ
คนเราจะมีน้ำใจไปในทางดี
ครับ
เพราะไอ้คนที่ไปชักชวนให้ทำชั่วเนี่ยไม่มีใครเอาหรอกครับ พรุ่งนี้ดีไม่ดีคนจะมากจนกระทั่งโอ้ยนี่เห็นเขาบอกประมาณไว้ตั้งล้านกว่าคนใช่ไหมฮะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนครับตามที่ได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้นะครับก็ถือว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับที่เชิญชวนพี่น้องประชาชนใส่เสื้อเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นั่นแหละครับ ครับ
ไปรับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกันและสิ่งที่วันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงมากนักคือเรื่องการชุมนุมของพี่น้องประชาชนการลุกคาดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่สถานการณ์ในภาคใต้ก็เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบในสิ่งที่น่าจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่อาจจะมารบกวนสมาธิหรือสติหรือทำให้พลังลดน้อยลงก็อยากจะหลีกเลี่ยงเพื่อให้วันวันพรุ่งนี้เป็นวันที่พี่น้องประชาชนได้เฝ้าชมพระบารมีและร่วมใจน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย พระมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มอกเต็มใจและมีปิติยินดี พรุ่งนี้ถ้าพี่น้องประชาชนยังมีจิตใจหมองหม่น ในการเดินทางท่านจะแนะนำยังไงดีครับ
คือพรุ่งนี้เป็นวันดีเป็นวันสิริมงคลนะครับทุกคนก็ควรทำจิตใจให้ผ่องใส
ครับ
และแผ่ใจไปนะครับขอถวายพระพรให้ทรงพระเจริญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
ตามเวลาชนสาที่พระองค์ทรงสถิตอยู่นะครับเพื่อเป็นมิ่งขวัญของคนไทยไปตราบนานเท่านาน
ครับ
อย่างนี้พวกเราเองก็จะมีจิตใจปราโมทย์เบิกบานและพลังจิตที่มากมายนี่นะครับมันถึงครับ
ครับ
ไปถึง
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ไพศาลนะครับ อีกอีกสองวันวันอาทิตย์กับวันอังคารหน้า ท่านอาจจะไม่อยู่
ครับไปต่างประเทศ
ไปไปภารกิจ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อาจจะรับทราบทราบไว้ก่อนเผื่อว่าจะได้รับทราบข่าวสารนะครับและสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลทั้งหลายก็ขอยกคุณงามความดีให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จะได้ร่วมน้อมจิตทำสิ่งที่ดีเพื่อชาติบ้านเมืองและหวังว่า ความทุกข์ความโศกที่มีอยู่มากมายจนถึงวันนี้ วันพรุ่งนี้เมื่อท่านได้ร่วมทำในสิ่งที่ดีเป็นปฏิบัติบูชาไม่ใช่อามิสบูชา จิตที่ท่านได้น้อมนำสู่สิ่งที่ดีก็ย่อมนำพาสิ่งที่ดีกลับไปสู่ตัวท่านครอบครัวท่านและสังคมประเทศชาติวันนี้ผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยท่านอาจารย์ไพศาล ต้องลาไปก่อนนะครับร่วมงานด้วยจิตที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมคุณงามความดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ